โครงการเราเที่ยวด้วยกันเพื่อกระตุ้นการใช้จ่ายภาคประชาชนการท่องเที่ยวภายในประเทศ ช่วยเพิ่มสภาพคล่องให้ผู้ประกอบการธุรกิจโรงแรมและธุรกิจที่เกี่ยวข้อง สนับสนุนการสร้างงานฟื้นฟูเศรษฐกิจของประเทศในองค์รวม โดยคณะรัฐมนตรีมีมติเห็นชอบโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจการท่องเที่ยวช่วงครึ่งปีหลัง ได้แก่โครงการเราเที่ยวด้วยกันระยะที่ 3 ปรับเพิ่มอีก 2 ล้านสิทธิ์ เริ่มวันที่ 1 พฤษภาคม 2564 ถึง 31 สิงหาคม 2564 โดยปรับเงื่อนไขดังนี้ ปรับระยะเวลาจองห้องพักล่วงหน้าจาก 3 วันเป็น 7 วัน ปรับวิธีจ่ายค่าห้องพักผ่านแอปเป๋าตังและถุงเงิน พร้อมเพิ่มระบบการยืนยันตัวตนด้วยการสแกนใบหน้าเมื่อเช็คอินเข้าพัก ปรับ e-voucher ร่วมจ่าย 40% เป็น 600 บาทต่อห้องต่อคืน ราคาเดียวทุกวัน ใช้เดินทางเฉพาะการท่องเที่ยวข้ามจังหวัดเท่านั้นและโครงการทัวร์เที่ยวไทยโดยรัฐบาลสนับสนุนค่าเดินทางของประชาชนในลักษณะร่วมจ่าย 40% ของค่าใช้จ่ายแพ็กเกจนำเที่ยวแต่ไม่เกิน 5,000 บาท จ่ายแพ็กเกจขั้นต่ำ 12,500 บาท โดยต้องเดินทางท่องเที่ยวข้ามจังหวัดในวันธรรมดา วันอาทิตย์ถึงวันพฤหัสบดี ไม่ต่ำกว่า 3 วัน 2 คืน รวม 1 ล้านสิทธิ์วงเงิน 5,000 ล้านบาท ตั้งแต่วันที่ 1 พฤษภาคม ถึง 31 สิงหาคม 2564 ทั้งนี้ผู้เข้าร่วมโครงการจะต้องมีอายุ 18 ปีขึ้นไป ณ วันลงทะเบียน โดยนักท่องเที่ยว 1 คนสามารถใช้สิทธิ์ตามโครงการได้ 1 สิทธิ์ ผู้ประกอบการต้องเป็นบริษัทที่จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายกับกรมการท่องเที่ยว ก่อนวันที่ 1 มกราคม 2563 ผ่านการตรวจสอบคุณสมบัติโดยกรมการท่องเที่ยว บริษัททัวร์สามารถรับผู้เข้าร่วมโครงการได้บริษัทละ 3,000 ราย โครงการทัวร์เที่ยวไทยจะส่งเสริมฟื้นฟูธุรกิจภาคการท่องเที่ยวในประเทศทั้งระบบ ซึ่งธุรกิจการท่องเที่ยวจะสามารถช่วยสร้างรายได้หลักของประเทศสูงถึง17% ของ GDP